สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมเช่นเคยครับอาร์มชัชวาลกับข่าวไวไทยนิวนะครับวันนี้พาไปติดตามสถานการณ์ทางการเมืองเมื่อวานมีการประชุมของ2พรรคใหญ่นะครับใครติดตามก็คงจะทราบว่าประชุมวันเดียวกันเลยนะครับคือพรรคเพื่อไทยกับพลังประชารัฐครับเดี๋ยวพาไปดูครับว่าประชุมวันเดียวกันก็จริงครับแต่ว่าเวลาและสถานที่แตกต่างกันอีกทั้งผลลัพธ์ที่ออกมาก็แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงครับทางพรรคเพื่อไทยถือว่าเป็นการประชุมตามปกติสามัญประชุมใหญ่สามัญประจำปีครับอีกทั้งยังมีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างกรรมการบริหารพรรคที่ค่อนข้างชัดเจนออกมาในหน้าสื่อนะครับแล้วก็ได้มีเซอร์ไพรส์การเปิดตัวคุณอุ้งอิงแพทองธารลูกสาวของคุณทักษิณชินวัตรนะครับมาขึ้นพูดบนเวทีด้วย มองกลับมาที่พรรคพลังประชารัฐนะครับแน่นอนว่าเป็นการประชุมที่สะสางแก้ปัญหาเฉพาะหน้าความขัดแย้งที่เกิดขึ้นภายในพรรคกรณีของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะครับไปดูนะครับการวิเคราะห์ของทางดร.สติธรธนานิธิโชตินะครับเป็นผู้อำนวยการสำนักนวัตกรรมเพื่อประชาธิปไตยสถาบันพระปกเกล้านะครับดร.สติธรมองครับว่าการประชุมของพรรคเพื่อไทยและพลังประชารัฐเนี่ยครับมีผลลัพธ์ที่แตกต่างกันค่อนข้างชัดเจนครับแน่นอนครับว่าทางพลังประชารัฐเนี่ยนะครับมีการประชุมเพื่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเพื่อไทยประชุมเพื่อปรับโครงสร้างกันจริงๆนะครับ โดยทางดร.สติธรมองนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงกรรมการบริหารพรรคของเพื่อไทยเนี่ยครับมีไว้มองไว้2ประเด็นหลักๆด้วยกันคือประเด็นแรกเนี่ยเพื่อไทยเนี่ยมีความตั้งใจจริงที่จะประชุมเพื่อจะปรับเปลี่ยนโครงสร้างของพรรคนะครับดังนั้นเนี่ยสาระสำคัญการประชุมก็คือเพื่อไทยเนี่ยมีภาพอยู่ในใจอยู่แล้วมีผู้บารมีภายในพรรคนะครับมีบุคคลอยู่ในใจรู้กันอยู่แล้วมีการประชุมเป็นวงวงกันแล้วก่อนที่จะมาประชุมใหญ่อย่างเป็นทางการนะครับบุคคลที่สามารถควบคุมพรรคได้นะก็หมายถึงว่าการประชุมครั้งนี้เนี่ยเป็นการวางอนาคตเพื่อจะเตรียมการเลือกตั้งแล้วก็ทวงคืนความยิ่งใหญ่กลับมานะครับดร.สติธรมองแบบนี้นะครับส่วนสาระสำคัญ2ภารกิจที่ต้องติดตามจากพรรคเพื่อไทยตอนนี้เนี่ยทางดร.สติธรมองครับว่าภารกิจแรกภารกิจเฉพาะหน้าเรื่องการประชุมสภารวมไปถึงมองถึงการยุบสภาในอนาคตนะครับ ประเด็นที่2ก็คือเตรียมพร้อมในการเลือกตั้งครับโจทย์ใหญ่คือพรรคเพื่อไทยตอนนี้ต้องการที่จะดึงเสียงคนรุ่นใหม่เข้ามาสนับสนุนพรรคเพื่อไทยให้มากที่สุดนะครับซึ่งแน่นอนว่าบุคคลที่ได้รับการเลือกเป็นหัวหน้าพรรคคนใหม่เป็นผู้นำพรรคคนใหม่คือนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าตอบโจทย์ทั้งคนรุ่นใหม่แล้วก็บทบาทที่โดดเด่นในสภาในการอภิปรายนี้นะครับดร.สติธรมองไว้ประมาณนี้เนี่ยนะครับส่วนประเด็นสำคัญต่อมาคือการเปิดตัวคุณอุ้งอิงนางสาวแพทองธารชินวัตรลูกสาวของคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนะครับซึ่งมีการเปิดตัวในตำแหน่งประธานที่ปรึกษาด้านการมีส่วนร่วมและก็นวัตกรรมนะครับพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าค่อนข้างชัดเจนครับว่าคุณทักษิณเนี่ยเอาจริงเอาจังกับเพื่อไทยแน่นอนแตกต่างกับเมื่อปี62ที่ผ่านมาที่มีการเลือกตั้งตอนนั้นเนี่ยยังคาใจว่าคุณทักษิณเนี่ยครึ่งครึ่งกลางๆนะแต่บัดนี้เนี่ยมีการส่งลูกสาวเข้าไปในพรรคเนี่ยทำให้บุคคลในพรรคเพื่อไทยสมาชิกพรรคเพื่อไทยเนี่ยครับที่ค่อนข้างหวั่นไหวว่าถ้านายทักษิณ สู้แบบเดิมเนี่ยนะครับสู้ซะไปอยู่กับบิ๊กป้อมน่าจะดีกว่าหรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นในการที่คุณทักษิณส่งสายเลือดเข้ามาในพรรคเพื่อไทย1คนเนี่ยก็ถือว่าสร้างความเชื่อมั่นสำหรับคนพรรคเพื่อไทยพอสมควรเช่นเดียวกันนะครับดร.สติธรมองแบบนี้ครับแล้วก็แนวโน้มในการที่จะดึงคนเก่าแก่ให้กลับมารวมกันก็เป็นไปได้สูงครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มแคร์นะครับล่าสุดเนี่ยทางหมอเลียบนายแพทย์สุรพงษ์สืบวงศ์ลีเนี่ยได้มานั่งผอ.พรรคเพื่อไทยกำหนดยุทธศาสตร์พรรคต่างๆแล้วนะครับที่ต้องจับตาที่เหลือก็คือทางคุณหญิงสุดารัตน์ครับที่ออกไปตั้งพรรคการเมืองใหม่เช่นกันนะครับเพราะว่าระบบการเลือกตั้งแบบบัตร2ใบใหม่นะครับการแยกกันตีเนี่ยคงจะไม่ work เท่าไหร่ดร.สติธรมองว่า แบบนี้นะครับขณะที่มีการมองไปที่พรรคพลังประชารัฐต่อไปครับดร.สติธรบอกว่าต้องดูกันยาวๆต่อไปเพราะการประชุมที่จบลงไปเมื่อวานนี้เนี่ยแม้ว่าร้อยเอกธรรมนัสจะคงได้ดำรงตำแหน่งต่อในตำแหน่งเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐนะครับแต่ว่าจบไปแล้วครับการประชุมครับแต่สิ่งที่ไม่จบคือปัญหาที่ยังคงค้างคาซุกอยู่ใต้พรมครับรอวันที่จะกระเพื่อมขึ้นมาครับและแน่นอนเน้นย้ำไปที่ความสัมพันธ์ของร้อยเอกธรรมนัสกับพลเอกประยุทธ์วันนี้นะครับความสัมพันธ์ที่มันขัดใจมันไม่ไว้ใจกันแล้วมันก็ยากที่จะคืนกลับมาได้เหมือนแก้วที่แตกไปแล้วนี่ครับดร.สติธรมองไว้ประมาณนี้เนี่ยนะครับก็เป็น ข้อคิดนะครับการวิเคราะห์จากทางดร.สติธรนะครับผู้อำนวยการสำนักนวัตกรรมเพื่อประชาธิปไตยของสถาบันพระปกเกล้าครับข่าวไวไทยนิวครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ